สวัสดีครับคุยกันเรื่องลูกๆสี่ขาประสาหมอชัยวลัญช์รายการดีๆที่ให้ความรู้ที่ดีและถูกต้องในการดูแลสุขภาพลูกๆสี่ขาของท่านโดยสัตวแพทย์กับผมหมอแดงนายสัตวแพทย์ชัยวลัญช์ตุนาควันนี้หมอจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของน้องหมาที่เหมาะกับครอบครัวที่มีลูกเล็กๆนะครับว่ามีน้องหมาพันธุ์ไหนบ้างที่เหมาะครับเดี๋ยวเรามา ทำความเข้าใจแล้วก็มาทำความรู้จักกันเลยครับหากคุณมีลูกนะครับนี่คือน้องหมาที่เหมาะกับครอบครัวของคุณครับอันดับแรกเลยก็คือน้องหมาพันธุ์บูลด็อกครับ น้องหมาพันธุ์บูลด็อกเนี่ยนะครับข้อดีของเขาก็คือเขามีความเป็นมิตรที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงในที่แคบๆได้นะครับเช่นอพาร์ตเมนต์หรือว่าในห้องชุดอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับอันดับที่สองก็คือน้องหมาพันธุ์บีเกิลนะครับ น้องหมาพันธุ์บีเกิลก็เป็นพันธุ์ที่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับเด็กๆได้แล้วก็ไม่ได้ต้องการพื้นที่ในการที่จะวิ่งเล่นอะไรมากนักนะครับแต่ว่าสิ่งที่น้องต้องการก็คือในเรื่องของการดูแลการอาบน้ำแล้วก็การแปรงขนนะครับและอันดับที่สามก็คือน้องหมาพันธุ์บูเทเรียนะครับพันธุ์นี้ก็จะเป็นมิตรกับเด็กค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ นอกจากจะเป็นมิตรกับเด็กแล้วนะครับน้องหมาพันธุ์บูเทเรียยังเป็นพันธุ์ที่ทนต่อการเล่นของเด็กๆด้วยนะครับเพราะเราก็ทราบกันดีว่าเด็กๆนี่อาจจะเล่นไม่เหมือนผู้ใหญ่นะครับเล่นหูเล่นหางดึงนู่นดึงนี่นะครับซึ่งพันธุ์บูเทเรียเนี่ยก็เป็นพันธุ์ที่ใจดีนะครับแล้วก็เหมาะกับเด็กๆมากนะครับและอันที่สี่ก็คือพันธุ์คอลลี่นะครับ พันธุ์คอลลี่ก็จะมีความเป็นมิตรค่อนข้างสูงทีเดียวเป็นพันธุ์ที่เล่นกับเด็กนะครับหรือในหนังเราก็จะเห็นนะครับก็ชื่อน้องหมาพันธุ์น้องหมาแรสซี่นั่นก็คือน้องหมาพันธุ์คอลลี่นั่นเองนะครับพันธุ์นี้ก็จะชอบเล่นกับเด็กๆมีความ กระตือรือร้นนะครับมีความที่จะเอื้อเฟื้อนะครับไม่ไม่ไม่ดุนะครับเป็นพันธุ์ที่ไม่ดุเลยพันธุ์ที่ห้าก็คือพันธุ์นิวฟาวแลนด์นะครับ พันธุ์นี้เนี่ยภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นพันธุ์ที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นพันธุ์ที่น่ารักถึงจะมีความเป็นพันธุ์ที่มีตัวใหญ่ก็ตามนะครับแต่ก็เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างเป็นมิตรนอกจากนั้นนะครับยังเป็นพันธุ์ที่ มีความเป็นมิตรแล้วก็มีความนุ่มนวลนะครับกับคนด้วยนะครับเหมาะกับเด็กๆมากเลยนะครับและพันธุ์ที่หกก็คือพันธุ์วิสลา นะครับพันธุ์นี้อาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักนะครับแต่ก็เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับคนนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องการการออกกำลังกายที่มากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงพันธุ์นี้ก็ต้องมีที่ให้ออกกำลังกายนะครับแต่เรื่องของความเป็นมิตรรับรองได้เลยครับว่าพันธุ์วิสล่าเนี่ยเป็นมิตรกับเด็กๆมากทีเดียวนะและเจ็ดก็คือพันธุ์ไอริชเซตเตอร์นะครับ พันธุ์นี้ก็มีความเป็นมิตรที่ดีกับเด็กและก็ครอบครัวนะครับเป็นน้องหมาพันธุ์ขนสีแดงๆนะครับก็เป็นพันธุ์ที่น่ารักทีเดียวนะครับและพันธุ์ที่แปดก็คือพันธุ์พุดเดิ้ลนะครับ เป็นพันธุ์ที่เหมาะกับน้องๆที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับเนื่องจากพันธุ์นี้จะ ไม่มีขนร่วงนะครับแล้วเขาก็ต้องการการอาบน้ำตัดขนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะมีขนที่สั้นสวยแล้วก็เป็นมิตรกับเด็กๆนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือการดูแลขนเป็นประจำนั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องของการตัดขนแล้วก็อาบน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับพันธุ์ที่เก้านะครับก็เป็นพันธุ์ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับ พันธุ์นี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างขี้เล่นและก็เหมาะกับเด็กๆนะครับเป็นหนึ่งในน้องหมาที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเลยทีเดียวนะครับเพราะพันธุ์ลาบราดอร์เนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยดุแล้วก็ไม่ค่อยสร้างปัญหาแต่ สิ่งที่น้องต้องการก็คือน้องเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่นะครับต้องการอาหารที่มากต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นแล้วก็การออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะครับและสิบนะครับพันธุ์สุดท้ายที่เป็นพันธุ์ท็อปฮิตในบ้านเราก็คือพันธุ์ Golden Retriever นะครับนอกจากจะมีขนที่สวยงามแล้วนะครับพันธุ์ Golden นี่หลายคนบอกว่าขนาดโจรยังขึ้นบ้านยังยิ้มให้เลยนะครับก็เป็นพันธุ์ที่ friendly เป็นพันธุ์ที่เป็นมิตรมากๆกับครอบครัวกับทุกๆคนนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ใหญ่หรือว่าเด็กนะครับพันธุ์ Golden โดยธรรมชาติแล้วจะเป็นพันธุ์ที่ไม่ดุ มีความเป็นมิตรนะครับมีความจงรักภักดีค่อนข้างสูงทีเดียวแล้วก็มีความร่าเริงพันธุ์โกลเด้นเนี่ยเป็นพันธุ์ที่หมอมองแล้วรู้สึกว่ากับว่าเหมือนเป็นพันธุ์ที่ยิ้มตลอดเวลานะครับเป็นพันธุ์ที่มีชีวิตชีวาไม่ค่อยก้าวร้าวนะครับแล้วก็มีความเป็นมิตรกับเด็กค่อนข้างสูงมากและเป็นพันธุ์ที่ทนทานต่อการเล่นของเด็กนะครับเด็กอาจจะดึงหัวดึงหางที่หมอเล่าให้ฟังนะครับพันธุ์นี้ก็ไม่ไม่กลัวนะครับอันนี้คือน้องหมาสิบพันธุ์ที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กๆนะครับเนื่องจากน้องหมาพันธุ์ที่หมอกล่าวมาเนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างเป็นมิตรนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กับเด็กและก็กับครอบครัวได้ค่อนข้างดีส่วนน้องหมาพันธุ์อื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่เลี้ยงเลี้ยงไม่ได้นะครับก็เลี้ยงได้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยชอบหรือว่าไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบเล่นกับเด็กหรือไม่ทนทานต่อการเล่นของเด็กก็ได้เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเขาอาจจะไม่ชอบนะครับซึ่งอาจจะทำให้เด็กได้รับอันตรายจากน้องหมาบางพันธุ์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าพันธุ์ไหนที่เหมาะกับครอบครัวของเราพันธุ์ไหนที่เหมาะกับเราก็เลือกหากันมานะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ